อ่ามีลูกค้าอยากให้เซลกริดนะครับมานะครับถ่ายวิดีโอหรือว่ารีวิวแปลงนะครับบ้าน สองจุดห้า ล้าน หรือว่าขายเฉพาะที่ดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ อันนี้ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อบึงเนาะนะครับ บึงตัวนี้เนี่ยจะเป็นบึงสาธารณะเห็นไหมครับนะครับอ่าช่วงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เย็นมากนะครับ ก็อาจจะมี พี เอ็ม สองจุดห้า บางทีเนี่ยคนอาจจะยังไม่ออกมาวิ่งหรือว่าออกกำลังกายกลางแจ้งเนาะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงเย็นก็จะมีคนมาวิ่งนะฮะ นี่ก็จะเป็นถนนเนาะรอบบึงนะครับอ่ะ นะครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวหันหน้าไปนะ นะครับ ตรงนี้ครับ คือจะบอกว่าแปลงเนี่ยแปลงอยู่ตรงนี้ นะ แปลงอยู่ตรงนี้ อันนี้คือแปลง นะครับที่เซลกิจขายนะครับ เอ่อหมดเลย แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเหลือแปลงสุดท้ายแล้วก็คือแปลงใหญ่สุดนะครับ ก็คือพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวา นะครับ ขายบ้านรวมบ้านแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถปลูกบ้านไม่ว่าจะเป็นชั้นเดียวหรือสองชั้นเนี่ยนะครับ เอ่อ สองจุดห้า ล้านเนาะ หรือว่าถ้าลูกค้าจะซื้อเฉพาะที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ บนพื้นที่ หนึ่งร้อยนะครับ สิบห้า ตารางวา อ่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวาโทษทีนะ เดี๋ยวเซอร์กิจพามาดูนะครับ ตรงในส่วนของแปลงที่ดิน นี่ไหมครับเพื่อนบ้านนะครับทำบ้านสองชั้นไปแล้ว อันนี้เขาก็เข้าอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นบ้านสองชั้นเนาะนะครับ เซอร์กิจพาเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าหนึ่งก็คือไปรบกวน ลูกค้านะครับ เขาก็อยู่ในบ้านนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าแปลงนะครับ แปลงเนี่ยจะมีหลัก นะครับ หลักของแปลงอยู่นะว่า เราจะดูว่าตำแหน่งของแปลงอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือเอ่อแปลงนี้หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวาเนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับกว้างนะครับ กว้างแล้วก็ยาวด้วยนะครับลึกเข้าไปเลยนี่ นะฮะส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นของสาธารณะนะครับ ทีนี้แต่ว่าทีนี้เราสามารถที่จะ ปรับปรุงได้นะครับ เพราะมันเป็นในส่วนของหน้าบ้านเรานะครับ ตรงนี้คือส่วนของเริ่มแปลงเนี่ยเห็นไหมเสาเสาสีตรงเนี้ย นะนี่คือส่วนของการเริ่มแปลงนะครับ ก็คือเสาสีตัวนี้นะฮะ นี่ อ่าแล้วก็เห็นไหมมันจะมีหลักตรงนี้นะครับ หลัก หลักตรงนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ อ่าเครื่องหมายนะครับทำแปลงแปลงนี้เนี่ยจะติดกับแปลงรั้วบ้านของเพื่อนบ้านเลย นะครับ นี่ก็เป็นลูกค้าเหมือนกันนะครับเขาซื้อไว้ปลูกไว้ประมาณสองปีแล้วนะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นแปลงนี้เลยนะครับ นี่จนมาถึงตรงนี้นะครับ อ่าหนึ่งร้อยนะครับ สิบสี่นะฮะ อ่า <clears throat> ตารางวานะครับ นะมันจะมีหลัก นะครับหลักของตัวโฉนดอยู่ ตรงนี้เนี่ยโฉนดออกแล้วแล้วก็พร้อมยื่นกู้ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆอ่าหรือนะครับ จะทำการนะครับ ซื้อสดก็ได้นะครับ แล้วก็ค่าก่อสร้างเดี๋ยวเราก็มาคุยกันเนาะก็คือจ่ายเป็นงวดก็ได้นะนะครับ ในส่วนของค่าก่อสร้างลูกค้าก็นะครับวางดาวหรือว่าซื้อที่ดินไปนะ แล้วก็เดี๋ยวค่าก่อสร้างค่อยมานะครับทยอยจ่ายเนาะค่อยมาตกลงของโครงการนะครับ ก็ ถ้าจะยื่นกู้ก็กู้ได้เลยนะครับ อันนี้คือมีโฉนดเรียบร้อยนะครับ อืม อันนี้คือบริเวณหน้าแปลงนี้นะครับ ซึ่งข้อดีก็คือว่ามันหันไปทางด้านอะไร นะครับทิศตะวันตก ซึ่งตอนเย็นเนี่ยนะครับ อันนี้คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ไง ช่วงนี้มันมันมา มันเป็นช่วงที่เซลกริดบอกเลยนะว่า ก็คือเซลกริดมารีวิวอ่ะ ไม่ค่อยจะตรงเวลาเท่าไหร่นะ จะมารีวิวบ้านเนี่ยรีวิวที่เนี่ยช่วงที่มันเป็น พี เอ็ม หมดเลยนะครับ มันบังภูเขาหมดเลยจริงๆจะเห็นภูเขาสูงมากเลยนะนะครับภูเขาจะอยู่สูงมากเลย แล้วก็ฟ้ามันโปร่งมากเลย แต่วันนี้ฟ้าไม่เปิดแล้ว พี เอ็ม นะ นะครับ ก็จะเห็นนะครับ อันนี้คือทิศตะวันตกเห็นไหมนี่คือดวงตะวันเห็นไหมครับ ดวงตะวันอยู่ตรงนี้นะอ่าดวงตะวันแล้วก็ มันก็จะตกดินนะครับ อ่า ก็คืออาทิตย์ ที่ตกดินตะวันตกอยู่ตรงนี้นะครับ อืม อ่ะ มาดู นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบึงเนี่ยคุณลูกค้านะครับอ่าชอบนะครับทำเลที่ใกล้บึงใกล้น้ำแบบนี้ถือว่าดีมากเลย เพราะว่าหนึ่งก็คือ อ่าออกซิเจนถูกละนะครับ ค่าออกซิเจนสูงแน่นอนเพราะว่าอยู่ใกล้บริเวณน้ำแล้วก็สองก็คือลมนะ ลมก็จะพัดมานะครับ นี่ซึกิตอยู่ตรงนี้ขนาดตรงนี้มันคือร้อนมากเลยนะจริงๆเวลานี้มันคือเวลาที่มันร้อนมาก แต่ว่าเรายังรู้สึกเย็นเลยอ่ะเพราะว่ามัน มันอะไรอ่ะ มันก็คือมีลมพัดผ่านตลอดเวลาเลยเห็นไหม นะครับ ไม่เชื่อลูกค้าก็ลองมาดูแปลงแล้วก็ตัดสินใจจองซะนะครับ จอง ห้าพัน บาทนะครับ แปลงนี้ก็จะกลายเป็นของลูกค้าเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลือแปลงเดียวนะฮะต้องแปลงเดียว เพราะจริงๆแล้วมันก็จะมีแปลงอะไรอย่างเงี้ย B C D แล้วก็ F นะครับ มีขายไปแล้วหมดแล้วนะครับ ขายไปแล้วนะครับ ลูกค้ามา ลูกค้ามาดูแล้วคือจองเลยเพราะว่าลูกค้าชอบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์กริดชี้ช่องให้แล้วนะครับ ว่าแปลงที่มันดีแบบเนี้ยทำเลที่มันดีแบบนี้คุณผู้ชม คุณลูกค้าครับช้าไม่ได้ ช้าไม่ได้เลยเซลล์กริดบอกกับลูกค้าเลยที่มาดูเนี่ยคุณพี่ก็คืออาจจะต้องจองเนาะเพราะว่าก็คือถ้าไม่จองเนี่ยมันหลุดแล้วมันไปเร็วนะครับ แปลงมันปลิวเร็วมากเลยเพราะว่าลูกค้ามาดูทุกวันนะครับเขาสนใจเนี่ยเขามาเจอทำเลแบบนี้แล้วราคาเนี้ยราคาไม่แพงบ้านราคาไม่แพงแบบนี้เขาก็จองเห็นไหมครับ ก็เลยกลายเป็นว่านะครับเขาก็ได้ที่ดินผืนนี้ไปเลยแล้วก็พร้อมปลูกบ้านเห็นไหมนะครับก็เหลือที่ดินแปลงตัวนี้แหละนะครับที่รอลูกค้าอยู่ซึ่งถ้าวันนี้นะครับลูกค้าได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับอยากให้นะครับนัดเซลกิจได้เลยนะเซลกิจจะรออยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เซลกิจเนี่ยคิวว่างเนาะคิวว่างจริงๆเป็นวันพักผ่อนของเซลกิจนั่นแหละแต่ว่าเซลกิจก็คืออ่ะพามาดูได้นะครับพามาดูได้แปลงอยู่ท่าวังทองนะครับท่าวังทองนะอ่ะอยู่แล้วมีแต่ทองมีแต่ความร่ำรวยนะครับชื่อก็บอกว่าวังทองเห็นไหมก็คือมีแต่ทองคำมีแต่ความร่ำรวยเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อของที่เนี่ยเป็นเป็นมงคลมากแล้วก็น่ามาอยู่มากเลยนะครับเห็นเป็นบ้านบ้านหลังแต่ละหลังเห็นไหมนะครับหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพราะว่านะครับมันเป็นทำเลที่ดีนะครับมีสิริมงคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมมานะคะนัดเซลกิจมาได้เลยตัวเนี้ยวันนี้เซลกิจก็ว่างนะวันนี้ที่เซลกิจปล่อยคลิปตรงนี้ไปเนี่ยเซลกิจก็อยู่ณแปลงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูได้เลยนะครับลูกค้าที่โอ้โหเซลกิจบอกเลยนะว่าลูกค้าเนี่ยด้อมๆมองๆเซลกิจมาหลายรอบแล้วใช่ไหมนะครับวันนี้เนี่ยอย่าช้าตัดสินใจมาดูแล้วก็ถ้าชอบก็จองได้เลยนะจองนะครับจอง ห้าพัน แล้วก็อืมมาคุยได้เรื่องรายละเอียดนะครับลูกค้าที่บอกว่ากลัวกลัวที่จะว่าเอ๊ะส่งกู้จะผ่านไม่ผ่านดีนะคะเซลกริดนะคะก็เอ่อมาดูกันก่อนนะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือบางทีเราตัดสินใจแทนแบงค์ไม่ได้แบงค์จะเป็นตัวการจะเป็นตัวตัดสินแทนว่าเราจะกู้ได้ไม่กู้ดูกู้ไม่ได้เนาะบางทีเราอย่าไปตัดสินแทนแบงค์นะครับทุกอย่างมีทางออกเสมอเซลกิจเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบมาดูแปลงนี้ได้เลยนะครับกับแปลงนี้แปลงนะฮะหน้าบึ้งนะครับไม่ใช่หน้าบึ้งนะหน้าบึ้งนะครับอ่าบ้านสองล้านห้านะครับสองล้านห้าจากสองล้านแปดนะลดให้สามแสนแล้วนะครับอ่าหรือจะซื้อเฉพาะที่ดินอ่าล้านห้าไปเลยแล้วก็อาจจะทำการอะไรครับทำการเอาเข้าแบงก์เองก็ได้นะครับอันนี้ก็คือไม่ติดนะครับแต่ก็มาดูก่อนละกันนะครับโอเคนะคลิปยาวมากเลยนะครับแล้วลูกค้าอาจจะไม่ได้ดูคลิปด้วยเพราะโอ้แต่ละคลิปตั้งแปดนาทีเนี่ยไม่ดูอะไรเงี้ยก็นะครับเอาเป็นว่ามาได้เลยนะครับเซลกิจรออยู่ตรงนี้จ้านะครับ